น้องอ่ะพี่เสื้อสีชมพูเชิญเลย
อ่ะเป็นไงบ้างคะร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ
เป็นไงบ้างร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ความรู้สึกร่วมงานวันนี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้รู้สึกดีมากเลยครับผมรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากดีใจมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานครับ
เราเป็นสายโมเดลอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
ปกติรับงานเดินแบบบ้างไหม
ปกติก็ได้รับบ้างครับผมช่วง Fashion Week ก็ได้เดินนิดๆหน่อยๆครับ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ผมอยู่วง DICE นะครับผมก็ได้เพิ่งปล่อยเพลง ชื่อว่า Billionaire ไปนะครับผมเป็นเพลงล่าสุดของเราก็เป็นเพลงจบบั้มนะครับ Possibilities ครับก็ฝากไปฟังกันได้นะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างกระแสแรงอยู่เพลงนี้
ล่า ล่าสุด พอล่าสุดก็คือคอนเสิร์ตเพิ่งจบไปเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อ ใช่ครับ ครับล่าสุดก็เพิ่งได้จบคอนเสิร์ตไปนะครับก็ ดีใจมากเลยครับเป็นความฝันที่ ได้เกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าได้เกิดขึ้นเร็วด้วยก็มีความสุขมากๆเลยครับทุกคนแบบตื้นตันใจมาก
มันหายเหนื่อยไหมกระแสดีมันหายเหนื่อยไหมคะ
หายเหนื่อยแล้วครับผมคือ ได้เห็นหน้าทุกคนคือไม่เหนื่อยแล้วครับ
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงเพราะว่าแบบแฟนๆไปให้กำลังใจเยอะมีวง
โอ้โฮ
เพื่อนเราก็ไปให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับบรรยากาศวันนั้นดีมากเลยครับคือ การที่ได้อยู่ในที่ที่เรารู้ว่าทุกคนแบบตั้งใจมาดูเราแล้วรักเรามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยครับแล้วก็ มันเหมือนมีคน support เยอะมากคือวันนั้นมีความสุขสุดๆเลยครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะที่บอกเขาตามเชียร์เราตลอดเลย
อะไรนะครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างเขาตามเชียร์ตลอด
อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ support พวกเราเสมอไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่เพิ่งรู้จักเราหรือว่าตอนนี้เลยก็ มัน เราคงมาถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้มีทุกคน support ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
บนเวทีมีซีนน้ำตาด้วย
ใช่ครับ <laughs> ใช่ก็บนเวทีมันก็เป็นซีนน้ำตาที่
เอ อ
หันกลับมาเห็นทุกคนถือ fan project อะไรนี้ครับก็
อ่ะ
เอาดี
หมดเวลาแล้วนะ
มันก็แอบรู้อยู่แล้วแต่ว่าพอหันไปมันก็กลั้นน้ำตาไม่ได้ครับผม ใช่
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอออกด้วยไงด้วย
อีออฟ
นะคะ